สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 15 มกราคม 2564 เนาะ เราจะมาเรียนเวกเตอร์อีกรอบหนึ่ง การหาเวกเตอร์ลัพธ์ปกติเนาะ อันนี้ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะ แต่จะให้ทำข้อเดียวจะทำให้ดู 2 ข้อ อ่ะ เริ่มข้อแรกนะครับ กำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยม และ E เป็นจุดที่ทำให้วาดรูปก่อน อันดับแรกเดี๋ยวมันจะงง วาดสามเหลี่ยม ABC ก่อนเนาะ วาดคร่าวๆ อ่ะ ABC วาดคร่าวๆเฉยๆนะครับ A B C นะครับ ตามรูปนะครับ และ E เป็นจุดที่ทำให้ CE เท่ากับ 2 เท่าของ BA นะครับ ตรงนี้นะ อ่านดีๆนะ CE แล้วก็ลากไปเป็น 2 เท่าของ BA นะครับ 2 เท่าของ BA เราก็จะลากขึ้นไป ชึบ นะครับ 2 เท่า ตรงนี้เป็นที่อยู่ของ E นี่นะครับ CE อ่ะ CE ใส่หัวลูกศรให้ด้วยนะครับ ใส่หัวลูกศรให้ด้วย BA ใส่หัวลูกศรให้ด้วยนะครับ BA หัวลูกศรอยู่ที่ A นะครับ เวกเตอร์ลัพธ์ BA ตรงนี้เป็น 2 เท่าของ BA นะครับ เป็น 2 เท่าของ BA นะครับ จากนั้น BC มีค่าเป็น U ก็เขียน BC หัวลูกศรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขียน U ลงไปนะครับ U ต่อไป AC เท่ากับ V นะครับ AC ก็หัวลูกศรแบบนี้ครับ เท่ากับ V นะครับ โอเค ได้แล้วครับ ให้หา BE ในรูปของ U และ V นะครับ นี่เรียกว่า BE นะครับ BE เวกเตอร์ลัพธ์คือ BE ในรูปของ U กับ V เท่านั้นนะครับอ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นที่ 1 เราจะหาเส้นสีส้มได้ เราจะต้องรู้ก่อนว่า BA มีค่าเท่าไหร่นะครับ เราจะหา BA ก่อน เพราะว่านะครับ เพราะว่า BA เป็นเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ BA เป็นเวกเตอร์ลัพธ์ BA เป็นเวกเตอร์ลัพธ์ หางต่อหาง หางต่อหางหรือยัง หางต่อหางเรียบร้อยแล้ว นี่คือหางกับหางต่อกันเรียบร้อยแล้ว หัวต่อหัวยังไม่ต่อครับ เราต้องกลับหัวมาฝั่งทางนี้ หัวต้องกลับมาฝั่งทางนี้ก็ต้องเป็นลบ v นะครับ แต่หางต่อหางแล้ว หัวเพิ่งมาต่อหัวนะครับ หางต่อหางหัวเพิ่งมาต่อหัว เราก็จะตอบว่าเป็นเวกเตอร์ u u ไม่ได้เปลี่ยนหัวนะครับ u เหมือนเดิม ลบ v นะครับ u ลบ v เวกเตอร์ลัพธ์เนาะนะครับ นี่นะครับ หัวต่อหัว อย่างนี้นะครับ หัวต่อหัวเรียบร้อย หางต่อหางเรียบร้อยนะครับ นี่หางต่อหางเรียบร้อยนะครับ ได้แล้วเราก็มาเขียนลงตรงนี้นะครับ เท่ากับ 2 เท่าของ u ลบ v ต่อไปสิ่งที่เราอยากได้คือ BE เพราะฉะนั้น BE เป็นเวกเตอร์ลัพธ์ หัวต่อหัวเรียบร้อย หัวต่อหัวเรียบร้อยนะครับ หัวต่อหัวแล้ว หางต่อหางเรียบร้อย หางต่อหางเรียบร้อย หัวต่อหัวเรียบร้อย จับบวกกันเลยครับ จับบวกกันเลย ก็จะได้เป็น u นะครับ u บวกกับ 2u ลบ 2v นะครับ เอา 2 ข้อไปคูณนะครับ หางต่อหางหัวต่อหัวเรียบร้อย เราก็ตอบคำตอบนี้เลยได้เป็น 3u นะครับ ลบ 2v เรียบร้อย ข้อนี้เสร็จแล้วนะครับ ตอบตามนี้ โอเคนะครับ ข้อนี้ตอบตามนี้เลยนะครับ BE หางต่อหางหัวต่อหัวเรียบร้อย ตอบตามนี้นะครับ นี่ในรูปของ U กับ V อ่ะต่อไปไปข้อที่ 2 นะครับ เราจะทำให้ดู อันนี้เป็นข้อสอบแพทเนาะตุลาปี 52 มาดูว่ามันจะยากไหม แล้วเดี๋ยวให้เราพวกเราทำข้อนี้นะครับ ข้อนี้พวกเราทำข้อนี้เนาะข้อเดียวนะครับอ่ะกลับไปดูก่อน มาตรงนี้นะครับ A B C เป็นสามเหลี่ยมนะครับก็วาดรูปปกติธรรมดาเหมือนเมื่อกี้ก่อน โอเค วาดมาก่อน เรียบร้อย เขียนลงไปครับปกติ A B C A B C ตามลำดับนะครับ D เป็นจุดบน AC โอเค AC ให้ AC ก็ใส่หัวลูกศร นี่คือ AC F เป็นจุดบน BC ก็ใส่หัวลูกศร BC ซะนะครับ หัวลูกศรตามนี้ AD 1 ใน 4 AC AD 1 ใน 4 D อยู่นี่ครับ AD นะครับ AD 1 ใน 4 ก็ต้องตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 3 นะครับ เขาถึงเรียกว่า 1 ใน 4 ของทั้งหมดนะครับ 1 ใน 4 ของ AC ก็คือ 1 ต่อ 3 อย่างนี้นะครับ ต่อไป BF BF F อยู่บนด้าน BC เป็น 1 BF เป็น 1 ต่อ 3 ของ BC นะครับ 1 ต่อ 3 ของ BC F อยู่นี่ BF คือตรงนี้นะครับ 1 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 2 นะครับ 1 ใน 3 ของทั้งหมดก็เป็นแบ่งเป็น 1 กับ 2 นะครับ จะได้เป็นรวมกันเป็น 3 ส่วน ตามนี้เลยนะครับ หัวลูกศรตามนี้เขากำหนดมาตามนี้ จากนั้นเขาให้หา DF ในรูปของนะครับ DF ก็คือตัวนี้เวกเตอร์ลัพธ์ตัวนี้ตามสีส้มที่ครูวาดนะครับ DF คือเส้นนี้ ในรูปของนะครับ DF นะครับ DF ตามนี้เลยนะ ในรูปของตัวนี้นะครับ แล้วให้หาว่า A ส่วน B มีค่าเท่าไหร่คำว่า A ส่วน B ก็คือตัวเลขนะครับ มันจะได้ตัวเลขออกมาอ่ะเรามาลองทำง่ายๆก่อนละกัน DF เพราะว่า DF เกิดก่อนเกิดจาก DF เกิดจาก DF เป็นเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ ดูสิหางต่อหางเรียบร้อย นี่คือหางต่อหางเรียบร้อย หัวต่อหัวยังต้องกลับหัวมานี่ต้องกลับหัวมานี่ ดังนั้นเวกเตอร์ DF จึงเท่ากับหางต่อหางเรียบร้อยจึงได้3ใน4ของ AC นะครับ3ใน4ของ AC บวกด้วยลบครับลบเพราะว่าเรากลับหัวเป็น CF ลบด้วย2ใน3นะครับ2ใน3นะของ BC นะครับเรากลับหัว สังเกต BC มีแล้วเหมือนกันเลยตามที่โจทย์อยากจะได้ AC ต้องเปลี่ยนใหม่ AC ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ AC คือตรงไหน AC คือด้านล่าง เรามาจำลองรูปอีกรูปหนึ่งนะครับ AC คือด้านล่างจำลองรูปขึ้นมาอีกรูปหนึ่งนะครับ AC นะครับตามนี้นะครับจำลองรูปขึ้นใหม่ AC เราจะเปลี่ยน AC เป็น AB กับ BC นะครับหางต่ออยากให้หางต่อหางหัวต้องไปฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะหัวต่อหัวนี่เป็นเวกเตอร์ลัพธ์เพราะฉะนั้น AC จากตรงนี้เราจึงได้ AC ของตรงนี้เป็นนะครับ AC เกิดจากนะครับตรงนี้เป็น B เนาะลืมใส่นะครับตรงนี้เป็น B โอเคเราจะได้ AC เป็นเวกเตอร์ลัพธ์ก็คือ AB บวกกับ BC ตัวนี้สำคัญมากนะครับตัวนี้สำคัญมากเราจะไปแทนข้างบนนะครับเอาขึ้นไปแทนปกติธรรมดานะครับเท่ากับ3ส่วน4เปลี่ยนจาก AC เป็น AB บวก BC ลบ2ส่วน3เหมือนเดิมครับ BC อ่ะคูณเข้าไปตามปกติได้3ส่วน4 AB บวก3ส่วน4 BC ลบ2ส่วน3 BC นะครับ อ่ะบวกลบปกติ3ส่วน4 AB คงไว้ เพราะโจทย์ต้องการ บวกกับคอรนอของ4กับ3คือ12นะครับคอรนอคือ12ตัวแรกคูณ3เป็น9ตัว2คูณ4เป็น8 9ลบ8เหลือ1ส่วน12ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้น A จึงมีค่าเป็น3ใน4เทียบรูปนะครับ B จึงมีค่าเป็น1ใน12โอเคนะครับตอบ เพราะฉะนั้น A ส่วนด้วย B จึงเท่ากับ3ใน4ส่วนด้วย1ใน12จึงได้3ใน4คูณ12ส่วน1ตอบ9นะครับตอบตามนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ A ส่วน B คือ9นี่คือข้อสอบแพทเนาะ คราวนี้พวกเราก็ทำข้อนี้นะครับข้อที่7ข้อเดียวเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับลองทำดูนะ หวังว่าอาทิตย์หน้าเราคงได้เปิดเรียนเนาะ วันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมงานส่งเหมือนเดิมตามกติกาอ่านกติกาดีๆนะครับถ้าไม่ทำตามกติกาครูก็ จะไม่ตอบอะไรนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ